ต้นแก่อร่อยกว่าต้นอ่อนไหม
นี่อะไร
แล้วความอร่อยอะ ความอร่อยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าต้นอายุที่เยอะอะค่ะ ต้นอายุเยอะอะเปลือกเขาจะบางกว่าค่ะ
แต่ก้านยาวเม็ดจะใหญ่
แต่ว่าความอร่อยเท่ากันเลยค่ะพี่คะ
ครับมิตรใหญ่ครับ
ก้านยาวเม็ดใหญ่
กัญญามิตรใหญ่พวงมณีมิตรใหญ่
เพราะว่าต้นที่แบบอายุเยอะแล้วอะเขาอะจะเลี้ยงลูกเก่งกว่าถ้า
หมอนทองมิตร
หมอนทองจะเม็ดใหญ่กว่าปลาจีน
ต้นที่ยังสาวอะค่ะเขาจะยังเลี้ยงลูกไม่เก่ง เพราะว่าเขาจะต้องเอา
แม่นบ่
เขาเรียกสารอาหารอะไปเลี้ยงลำต้นมากกว่า
ปลาจีนเม็ดมันจะลีบ
แต่ว่าต้นที่ใหญ่แล้วอะค่ะ
เดี๋ยวกิน
ต้นที่แบบมีอายุเยอะแล้วอะคือลำต้นเขาอะคือแบบแข็งแรงแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะเขาจะมีสารอาหารไปเลี้ยงลูกได้ดีกว่าต้นที่ยังสาว
เหมือนมันจะสุกแบบตัวเนี้ยดูมันติดสุกแบบนี่มันเหมือนสีกๆไง สุกป่ะ
อันนี้ก็คือแบบทุเรียนแบบ ที่สุกคาต้นอะไรเงี้ย พี่เขาเอามาปอกให้ดูกัน
เอออันนี้น่ากินอ่ะ
โอ
อันนี้ยังดิบ้เลยไม่สุกเลยครับ
อันนี้ยังดิบอยู่
อันนี้ยังไม่ได้
กินไม่ได้ซ้ำลองชิมสิเยนุช
กินไม่ได้ ทิ้ง
แต่ดิบมันก็กินได้แต่มันไม่อร่อย
นี่อันนี้ลูกใหญ่
ปาดพัดแล้วมือสลอนล่ะ
มันหลวมเฉยๆมันใกล้จะสุกแล้วแหละ
ว่าท่านเกินร้อย
อุ้ยกินไปแล้ว
ดูคนเยอะมาก
ไม่เวลาเรียนเนี่ยตอนเป๊ปซี่
ทำไมอะคะจะเลยเหรอ
มีผลยังไง
ครับ
มันเลอะหรือยังไง
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ร้อนร้อนมาก
เปิดเนื้อให้หน่อย เปิดเนื้อให้ดูหน่อย
ให้น้องปอเม็ดนึง แกะออกแกะออก
ดูนะ ดูเนื้อนะทุกคน
เอาไอดีไอดีโชว์โชว์โชว์
โอ้ แต่อันนี้สุกแล้ว <laughs> ใหญ่มาก
เอาเปลือก
อันนี้คือทุเรียนสุกคาต้นนะทุกคน
ก็โยเอาติดเปลือกให้หน่อยแกได้ก้มละ
เนี่ยอ่ะอันนี้กำลังประกอบ
ปอกอันนี้เลยไหม ปอกอันนี้เลย อันนี้เป็นจัมโบ้
ไม่ได้ละแถวนี้กินได้อยู่
อันนี้เป็นจัมโบ้ พี่ปอปอกอันนี้ไหมอะ
ได้ครับได้
ปอกโชว์เร็ว ลูกค้ากำลังเข้า เงินเดือนจะได้เพิ่ม
ครับ เอาเลยครับ
อ่ะเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาปอกอันนี้คือแบบใหญ่มากเลยอะดูดิ ดูมือเราดิ ที่เขากำลังปอกให้ดูอยู่
ออกขายอ่ะ
ทุกคนอันนี้คือแบบสุกคาต้นทั้งหมดเลยนะ ดังนั้นนะคะ
ใหญ่ๆอย่างเงี้ยไปกินไม่ขาดทุน
และนี้กี่โล
เนี่ย
ใช่
ประมาณ4 โล
ประมาณ4โล ทุกคนใครอยากเห็นวิธีการปอกนะนี่ดูวิธีการปอก
เนี่ยกำลังกินเลยตอนเนี้ย นี่กำลังกินเลย
อันนี้มันจะเป็นแบบไซส์ใหญ่แบบจัมโบ้เลย เดี๋ยวนะพาไปดูนะคะมินิลูกประมาณ1กิโลค่ะมินิลูกประมาณ1กิโลนะ มาดูนี้
อันนี้กำลังกินครับ
โอ
อันนี้ครั้บกำลังกินเลย กรอบๆนุ่มๆครับ
กรอบๆนุ่มๆ นี่มีพี่เขาถามอยู่ อันนี้ก็คือคนที่แบบ มาทำเรื่องสวนทุเรียน
กินก็ไม่เป็นไรหรอกครับแต่กินแล้วอยาก เป๊ปซี่เหล้าห้ามกินถ้ากินทุเรียนไปแล้วห้ามกินเหล้าห้ามกินเป๊ปซี่
นี่ อันนี้ก็คือพี่เปาเขาเป็นคนดูแลสวนทั้งหมด ทุเรียนลาดำไหมไม่มีทุเรียนลาดำค่ะ อันนี้พี่เปาอันนี้มีกี่ภูอ่ะ
เนี่ยเหรอ
เอ้ยใช่มีกี่ลูก
โอ้เนี่ย ประมาณ6 ภูนะ
6 ภูแล้วถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ประมาณ3 กิโลมีกี่ภู
ก็แล้วแต่ลูกกันครับ
แล้วแต่ลูกค่ะ
บางทีมันก็มีอยู่2 ภู3 ภู ประมาณ4 ภูแล้วแต่ครับ
แล้วแต่เลยค่ะ
บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ขึ้นอยู่กับถ้าเกิดสมมติว่าภูเล็กใช่ไหมไอ้ถ้าเกิดว่ามีจำนวนภูน้อยอะค่ะภูก็จะใหญ่แต่ว่ามันจะเป็นภูใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบเม็ดแทรกๆมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นทุเรียนเขาเรียกว่าอะไรทุเรียนตัวพรีเมียมอะค่ะคือจะเต็มภูทั้งหมดเลย1ลูกก็จะมี 4-5 ภูเลยค่ะ
ถ้าตัวนี้มันเกรดเอเขาก็จะเป็นเต็มหมดเลย
ถ้าเป็นเกรด A อะค่ะเกรดส่งออกเกรด A อย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเต็มภูหมดทุกลูกทั้งลูกเลย ส่วนเนื้อของน้องค่ะจะไม่สุกแบบนี้นะ
แก่จัดยังน้อย 3 วัน
จะ แก่จัดอย่างน้อย3วันค่ะพี่ขาก็คือจะตัดทุเรียนไปให้อยู่ที่ระดับ 80% ถ้าทุเรียนไปถึงพี่ๆค่ะจะต้องรออีกประมาณ 1-2 วันนะน้องถึงจะทำการ สุกให้ค่ะดังนั้นแล้วนะคะยึดตามวันระบุด้านในก่อนนะคะว่าสามารถปอกทานได้ประมาณวันไหนถ้าถึงวันระบุแล้วอะค่ะเราจะต้องเจาะสามเหลี่ยมก่อนนะคะแล้วก็เอานิ้วจิ้มเช็คเนื้อน้องดูอย่าเพิ่งปอกเลยนะดูตามวันระบุก่อนเช็คเนื้อน้องก่อนถ้าเป็นเนื้อที่ต้องการแล้วสามารถปอกทานได้เลยค่ะ อันนี้คือแบบกินได้เยอะมากเลยนะลูกเนี้ย
ลูกเดียวกินให้อิ่มเลย
ใช่
สำๆไปเลย
คือแบบ พ
ใส่จัมโบ้
อปอกปุ๊บไม่นะไปเลย เดี๋ยวนะจะพาไปทัวร์สวนนะเดี๋ยวดูเขาปอกก่อน
สมมติว่า 0700 นเนี่ย เราว่าวันนี้เราจะ
ปอกแบบปอกคล่องแบบเหมือนปอกง่ายมากเลย
แล้วเราก็ <laughs> เข็มหลุดไปอันแล้วครับตอนนี้ผมทำตกตรงนี้
นี่ให้พี่เปาง้างเนื้อให้ดู
เนี่ยนเนี่ยเรามาดูอีกทีก็คือตัวเลขในช่วงที่กำลังจะ
ไหนขอดูเนื้อหน่อย
ถ้าความกดอากาศมันลดลง
นี่ เนื้อแบบนี้เลยอ่ะแล้วคุณป้าก็รอรับไปแล้ว จันทบุรีค่ะตั้งแต่ปอกมาทั้งลูกยังไม่ได้กินสักภูเลย ต้องเพิ่มเงินเดือนให้คนปอกนั่นเนี่ย
ในนี้ต้องปอกบ่อยๆ
คนปอกสุดยอดเลยอ่ะไม่ต้องใส่ถุงมือ
อ่ะเดี๋ยวขอดูเนื้อหน่อยค่ะ
นี่ครับเนื้อฉ่ำๆเลยสวยๆกรอบๆ
ถ้าเปิด 0820
อ๋อขายของเก่งด้วยนะ
คืออะไรคะกำลังจะผ่า
คำแรกติดใจคำต่อไปติดคอ <laughs> ใช่ไหม
มันเป็นก้านยาวที่มันยังไม่ เม็ด มันยังไม่งอมจริงไม่สุกเลย
ต้องไปหามาใหม่ มีอีกไหมคะที่สุกแล้ว
ไม่เจออยู่บ้าน
ความชื้น
นี่เหรออยู่บ้าน
ความกดอากาศแค่นั้นเอง ถ้าเรารู้ตัวนี้ได้อะ
อันนี้เราดูได้ไหมว่าถ้ายังไม่สุกสีเนื้อน้องจะเป็นยังไงอะคะถ้าเป็นทุเรียนดิบอะ
เสียงหนึ่งคำตอบ
ดูได้ฮะ
ดูได้
หมอนทองเหรอ ที่บ้านมันมี
อันนี้กำลังคิดอยู่เพราะว่า
ไอ้นี่เหมือนกัน
ปริมาณไม่พอกับคนที่มา
ก้านยาวแล้วก็หมอนทอง
นี่มีบุฟเฟ่
สัมมนาค่ะนี่คือทุเรียนยัง
อันนี้ค่ะ
อันนี้คือทุเรียนยังไม่สุก
ไม่สุก อันนี้ทุเรียนยังไม่สุกนะจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้คือตัวอย่างนะ
เป็นก้านยาว
เพราะว่าผม
ไม่สุกอย่าไปปอก
จะได้
มือสับ
ลองเจาะสามเหลี่ยมเป็นตัวอย่างให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เจาะเลยนะ
เจาะใช่ค่ะต้องเจาะสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวรอดูนะคะว่าเจาะสามเหลี่ยมยังไงเดี๋ยวดูนะ เจาะแค่นิดเดียวพอนะคะไม่ต้องเจาะเยอะนะคะแบบนี้เลยแบบนี้เลยเช็คเนื้อน้องดูนะคะถ้าเป็นเนื้อที่ต้องการแล้วสามารถปอกทานได้เลยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเนื้อน้องยังแข็งอยู่ค่ะแปลว่าทุเรียนแก่แต่ว่ายังไม่สุกนะก็ให้หาสามเหลี่ยมอะค่ะ
เนี่ย ยังไม่สุก
เจาะปิดน้องกลับไปที่เดิมแล้วก็หาผ้าหนาๆค่ะมาห่มน้องตรงนี้หมดแล้วเรียบร้อย
แล้วเราก็ปิดได้
ขายดีมากๆเลย เขายังไม่ได้กินมีทุเรียนอะไรมั่งคะ ที่สวนเรามีทุเรียนอะไรมั่งคะ
มีกันยาครับพวงมณี หมอนทองครับ
มีรถเขาเรียกอะไรอ่ะขับวอล์กแรลลี่ได้เลยนะเนี่ย มันมากวันนั้นเอารถตัดหญ้ามาขับ เดี๋ยวพาไปดูนะทุกคนใจเย็น